เคยไหมครับเวลาหน้าหนาวเวลาเราเปิดแอร์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเย็นแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นอับๆออกมา เรามีเทคนิคจะมาแนะนำในการเปิดแอร์หน้าหนาวนะครับ ซึ่งปกติ ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวเราเปิดอยู่ประมาณ สมมติเปิดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศา พอหน้าหนาวปุ๊บเราก็เปิดเท่าเดิมนี่แหละ แต่ว่ามันเหมือนไม่ค่อยเย็นเหนียวเหนียวตัวแล้วก็มีกลิ่น อับๆออกมาที่มันมีกลิ่นอับๆเพราะว่าแอร์มันจะทำงานประมาณ ห้าถึงสิบนาทีแล้วคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดแต่ว่าการตัดของมันจะตัดนาน กว่าปกติอาจจะถึงครึ่งชั่วโมง นะครับช่วงที่ระหว่างครึ่งชั่วโมงเนี้ย มันจะทำให้ห้องเราชื้น นะครับแล้วก็มีกลิ่นอับๆจากแอร์ออกมาเพราะว่า แผงคอยล์เย็นมันแห้งนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือสมมุติถ้าอุณหภูมิข้างนอกมัน ยี่สิบหก องศา ให้ตั้งต่ำกว่าสัก สองถึงสาม องศา อย่างนี้ ยี่สิบหก ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งเป็นสัก ยี่สิบสี่ อ่าเนี่ยครับพอตั้ง ยี่สิบสี่ ปุ๊บคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานปกติเหมือนหน้าร้อน นะครับเราเวลาเรานอนเราจะรู้สึกไม่อึดอัด แล้วก็ไม่มีความชื้น นะครับเพราะว่าคอมเพรสเซอร์มันทำงานอย่างต่อเนื่อง นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวลองเอาเทคนิคดีๆอันนี้ไปลองใช้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ